วันนี้เวลา 16:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 6 และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 9 ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายพระกฐิน เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์พระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ วัดบวรนิเวศวิหารเดิมชื่อว่าวัดใหม่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 พระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญ2องค์เป็นพระประธานโดยพระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสัตพานจังหวัดเพชรบุรีและพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีห์อัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์บรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นวัดที่สำคัญเนื่องจากเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ขณะทรงพระผนวดอีกทั้งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึง4พระองค์คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นที่ตั้งของมหามกุฏราชวิทยาลัยอันเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงของสงฆ์แห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตเป็นเจ้าอาวาส